ทุกๆคน ท่านนายกสมาคมกีฬาท่านสจกฤษดาซักเซส แล้วก็ผู้ร่วมกิจกรรม ทุกท่านในวันนี้ การประเมิน best practice นะครับของสถานศึกษาก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ได้ ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับในการที่จะได้สัมผัสกับเด็กๆ ที่เป็นนักกิจกรรม เราก็จะทราบว่า โรงเรียน ไม่ใช่ให้วิชาการอย่างเดียว โรงเรียน ยังให้อาชีพ ยังให้กิจกรรมยังให้ในเรื่องของการกล้าแสดงออก เพื่อลูกหลานของท่าน จะได้เป็น หนึ่งในผู้ที่อยู่ในสังคมที่บอกว่า นอกเหนือจากคนเก่ง ก็ยังเป็นคนที่ต้องมีการทำงาน และสิ่งที่เรา ห่วงที่สุดก็คือเรื่องของอาชญากรรมแล้วก็ ยาเสพติด โรงเรียนสีขาวของโรงเรียนอุทัยวิทยาคมนะครับผมเองได้มีความรู้สึกว่าใกล้ชิดกับเด็กๆโดยเข้ามาร่วมกิจกรรม หลายยุค หลาย สมัยหลายผู้อำนวยการ เพราะ อย่างเชอร์เองนะครับก็เพิ่ง จะเข้ามารับกิจกรรมนี้ก่อนหน้าเชอร์ก็จะเป็นหลายๆท่านอาจารย์ที่เกษียณไป แล้วนอกจากนั้นนะครับเด็กๆที่จบไปแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็ได้ใกล้ชิดครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เรา ได้มาจัดกิจกรรมที่โรงเรียนอุทัยวิทยาคมเป็นการจัดกิจกรรมผมขออนุญาตยกตัวอย่างกิจกรรมหนึ่งตัวอย่างให้ท่านผู้มีเกียรติได้ทราบนะครับก็คือเรื่องของการจัด โครงการสร้างเดือนปั้นดาว จริงๆแล้วเนี่ยเป็นโครงการ ดาวเดือนนะครับหลายๆท่านก็อาจจะมีการติติงว่า โดนให้โดนโดนมาว่าเอ้ยทำไมมาจัดในเด็กระดับมัธยมปลาย มันเป็นระดับมหาวิทยาลัยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้กิจกรรมนี้ผมจัดในยุคของท่านดอกเตอร์จินดาวัฒน์นะครับ ก็เป็นคุณพ่อของเพื่อน ผมก็มานำเสนอโครงการนี้ ท่านผอ.ก็เอาเลยนะครับเป็นกิจกรรมดีๆก็โดยมีเชอร์มีทีมงานเข้ามานะครับผมก็มาจัดโดยกิจกรรมนี้ก็จะเป็น รับน้องใหม่นะครับก็จะเป็นกิจกรรมของเด็กมัธยมสี่หรือว่าเด็กปีสี่ เด็กม สี่ เด็กม สี่เข้ามาซึ่งก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ที่ผ่านจากเด็กม สามจากที่อื่นมาหรือว่าเด็กม สามของโรงเรียนอุทัยวิทยาคมเอง ก็คือให้ผ่านม หนึ่ง ม สองและเด็กม สามก็คือเข้ามาม สี่ เรามาจัดกิจกรรมครั้งแรก ก็ได้รับการตอบรับที่ดีโดยมีเด็กๆเข้ามาร่วมเพราะว่าโรงเรียนอุทัยวิทยาคมจะมีเด็กนักเรียนถึงเก้าห้องสิบห้องนะฮะในระดับมัธยมสี่ ก็แต่ละห้องก็ให้คัดเลือกเข้ามาร่วมห้องละสองคน ห้องละสองคนก็จะเป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนโดยที่ในห้องเขาก็คัดสรรกันมานะครับเขาก็ส่งตัวแทนเข้ามา ก็จะมาแต่ว่าจะบอกเด็กๆเสมอว่ามันไม่ได้เป็นการแข่งขันนะลูกมันเป็นการให้หนูๆได้มาแสดงออก ในการจัดกิจกรรมก็จะให้เด็กมา ร่วมกิจกรรมกับเราเขาก็จะมาร้องเพลงเขาก็จะมาเล่นดนตรีเขาก็จะมากล้าที่จะแสดงออกเราก็จะไปบอกเขา ก็นี่ก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งนะครับที่สอดคล้อง เพราะเด็กแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นจบไปเขา ถ้าตามเขาต่อไปเขาก็จะกล้าแสดงออกอย่างเช่น นี่ครับดาวเดือน ที่เขา ผ่านไปแล้ว เขาก็ไปช่วยงาน อันนี้ยังไม่พูดถึงว่าเวลาผมไปจัดกิจกรรม ไปจัดอีเวนต์ข้างนอกนะครับ เขาก็ตามไปช่วย โรงเรียนก็ตามไปช่วย อย่างเช่นนำเด็กไปแสดงออกนะครับต่อหน้า ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าหรือหัวหน้าส่วนเขาจะถาม ว่าเออเด็กจากโรงเรียนไหนนะครับพอเห็นเด็กว่าอ๋อเป็นเด็กจากโรงเรียนอุทัยวิทยาคมก็จะรู้ว่าเขากล้าแสดงออกเขาเล่นดนตรีได้เขาพูดเป็นพิธีกรได้ นะครับเขาร้องเพลงได้นะครับในส่วนนี้ก็จะเราพยายามจะผลักดัน ถึงแม้ว่าจะเป็นกิจกรรมเล็กๆผลักดันเล็กๆนอกเหนือจากดนตรีกีฬานะครับเขาก็ยังสามารถที่นำไปใช้ได้อย่างมีหลานนะครับเขาเป็นนักร้องอันนี้ก็เป็นดาวเป็นเดือนเหมือนกันนะครับพยายามสอนเขาเขาก็กล้าที่จะจะแสดงออกไปร้องเพลงบนเวที นะครับนอกเหนือจากร้องที่ห้องเรียนนอกเหนือจากร้องที่โรงเรียนแล้วไปเลยลูกไปในระดับจังหวัดแล้วเขาก็ต่อไปผมชื่นชมนะครับเพราะว่า ล่าสุดนะครับโรงเรียนของเราได้เข้าร่วมโครงการ To be Number One เพราะว่า To be Number One เนี่ยจะเห็นว่าเรามีหลายโรงเรียนนะครับอย่างลานสักเนี่ยเขาก็เด่นเรื่อง To be Number One บ้านไร่เขาก็มี To be Number One แล้วก็อุทัยเพิ่งจะมาเริ่มก็พยายามที่จะช่วยกันนะครับลูกสร้างต่อไป นะครับถ้าจะให้พูดถึงเรื่องของ คำนิยมนะครับโอ้ถ้าพูดครึ่งชั่วโมงก็ไม่จบนะครับเพราะว่ามันมีสตอรี่ที่ยาวมากนะครับแล้วก็ ในส่วนตัวแล้วมาร่วมกิจกรรมกับเด็กๆก็โดนว่าว่าทำไม ชวนให้เด็กๆทำแต่กิจกรรม ทำไมวิชาการทำไมอย่างอื่นไม่ไม่ที่จะเข้ามานำเสนอ ทางผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะท่านสสชลาไทยเศรษฐ์ท่าน ให้ดำริว่า เวลาเข้าไปร่วมกิจกรรมกับเด็กๆให้เด็กๆกล้าแสดงออกแล้วนอกเหนือจากนั้นในเรื่องของวิชาการ ผมก็เคยคิดไว้นะครับว่าอย่างโครงการที่จะให้พี่มาดูแลน้อง ในส่วนตัว ต้องบอกว่าได้รู้จักกับเด็กๆที่จบจากอุทัยวิทยาคมไปไปเป็นแพทย์ ไปเป็น กัปตันขับเครื่องบิน ไปเป็นวิศวกรรมเยอะมาก เพราะว่า มีความรู้สึกว่า ทำไมถึงได้รู้จักเด็กที่จบไปแล้วเขาระดับนี้เยอะมากอ๋อเราแก่แล้ว สจของเราอย่างอย่างสจ ก็เห็นมาตั้งแต่เรียนมัธยมแล้วมาหันมาดูตัวเองอ้าวนี่เราเกษียณแล้วนี่นะ เราเกษียณแล้วนะอะไรครับหกสิบแล้ว เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเด็กๆเราก็บอกว่าถ้าจะจัดกิจกรรมต่อไปเนี่ยอยากให้รุ่นพี่เข้ามาชวนน้องนะครับ เยอะแยะครับ อย่างท่านสุภลักษณ์เองท่านก็เป็นอดีตรุ่นพี่ของเด็กๆอทวให้เป็นต้นแบบให้เป็นไอดอลเนาะยังมีหลายๆคนที่เป็นรุ่นพี่แล้วก็มาบอกกับเด็กๆว่าเออพี่ไปเป็นแพทย์เนี่ยเป็นยังไง นะครับพี่ไปเป็นกัปตันขับเครื่องบินเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นโครงการที่อยากจะนำเสนอท่านผู้บริหารว่าเราอาจจะเปิด โรงเรียนนะครับแล้วก็ให้พี่ๆเข้ามาแล้วก็มา มาชวนน้องให้ไปเรียนเพราะว่าแต่ละคนมีศักยภาพไม่เหมือนกันครับผอ.ครับ เด็กบางคนเขาอาจจะเก่งเรื่องถ่ายรูป เขาก็จะจับวิชาที่เดี๋ยวนี้ถ่ายรูปนี่ไม่ใช่งานธรรมดานะครับ คนถ่ายรูปอะถ่ายได้แต่ถ้าให้ถ่ายเป็นแล้วถ่ายดีมันถ่ายยาก อ่ะถ้าเรียนเก่งวิชาการจริงคุณจะเป็นวิศวะคุณไปเป็นแพทย์กลับมาก็มารับใช้บ้านเราหมอเจิ้งหมออาร์ตทั้งนั้นเลยครับเป็นหมอ จบที่ไหนอุทัยวิทยาคม นะครับเอาแค่นี้ครับพอแล้วเดี๋ยวพูดมากเยอะไปเดี๋ยวพี่เดียไม่ได้พูดขอบคุณเชิญครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณ